หากคุณเคยคิดว่า การนั่งสมาธิเป็นเรื่องของพระหรือคนแก่เท่านั้น คิดใหม่ได้เลยครับ มาดูสิบประโยชน์สุดล้ำของการนั่งสมาธิ ที่จะทำให้คุณอยากลองตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง สมองแจ่มใส คิดอะไรก็ปิ๊งปัง การนั่งสมาธิเป็นเหมือนการพักผ่อนชั้นยอด ให้กับสมองของเรา ลองนึกภาพว่า สมองเราเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ ที่เปิดแท็บและโปรแกรมเยอะแยะไปหมด พอเรานั่งสมาธิ มันเหมือนเราได้ปิดแท็บที่ไม่จำเป็นทิ้งไป ทำให้ระบบโล่งขึ้น ทำงานได้เร็วขึ้น เวลาเราต้องคิดอะไรยากๆ อย่างเช่นต้องแก้โจทย์คณิตศาสตร์ คิดแผนธุรกิจใหม่ หรือวางแผนการทำงาน สมองที่ผ่านการนั่งสมาธิมาแล้ว จะทำงานได้ดีกว่า มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า มองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนกว่า เหมือนมีไฟส่องสว่างในหัว ทำให้มองเห็นอะไรต่อมิอะไร ที่เมื่อก่อนเรามองไม่เห็น นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มสมาธิจดจ่อด้วย ทำให้เราโฟกัสกับงานได้นานขึ้น โดยไม่วอกแวกไปคิดเรื่องอื่น เช่น ถ้าปกติเราทำงานได้แค่ สามสิบ นาที แล้วต้องเล่นมือถือ พอนั่งสมาธิเป็นประจำ เราอาจจะนั่งทำงานต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมงเลย ประสิทธิภาพการทำงานก็เพิ่มขึ้นแบบเท่าตัว ยิ่งไปกว่านั้น สมองที่ผ่านการฝึกสมาธิ จะมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดี ถ้าต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำก็จะรับมือได้ดีกว่า ไม่เครียด ไม่กดดัน เรียนรู้ได้เร็วกว่า การนั่งสมาธิยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมในอนาคตด้วย เพราะเป็นการออกกำลังสมองอย่างหนึ่ง ทำให้สมองแข็งแรง ชะลอความเสื่อมได้ดี เรียกว่า ได้ประโยชน์ทั้งระยะสั้นและระยะยาวเลยทีเดียว สอง ความจำเป็นเลิศ จำอะไรก็ได้แปะๆ การนั่งสมาธิไม่ได้แค่ทำให้คิดเก่งขึ้น แต่ยังช่วยพัฒนาความจำได้อย่างน่าทึ่งด้วย ลองนึกภาพว่า สมองเราเป็นเหมือนห้องเก็บของ ปกติมันรกรุงรัง หาอะไรก็ยาก แต่พอเรานั่งสมาธิ มันเหมือนเราได้จัดห้องใหม่ ทำให้หยิบจับอะไรก็ง่าย จำอะไรก็แม่น คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ จะรู้สึกว่าความจำดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะความจำระยะสั้น อย่างเช่น จำชื่อคนที่เพิ่งรู้จักได้ดีขึ้น จำตารางนัดหมายได้แม่นยำขึ้น หรือแม้แต่จำว่าเมื่อวานกินข้าวอะไร ก็ไม่ต้องคิดนาน นึกออกปุ๊บปั๊บเลย ไม่เพียงแค่นั้น ความจำระยะยาวก็ดีขึ้นด้วย เช่น จำเนื้อหาที่เรียนมาตั้งแต่สมัยเรียนได้ดีขึ้น หรือจำเรื่องราวในอดีตได้ชัดเจนมากขึ้น บางคนถึงขั้นบอกว่า หลังจากนั่งสมาธิเป็นประจำ ความทรงจำในวัยเด็กที่เคยลืมเลือน ก็กลับมาชัดเจนขึ้น นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยให้เราจดจ่อ กับสิ่งที่กำลังทำได้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความจำ เพราะเวลาเราตั้งใจฟัง ตั้งใจอ่าน หรือตั้งใจดู โอกาสที่เราจะจำได้ก็มีมากขึ้น ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ แล้วลืมในอีกห้านาทีต่อมา ที่สำคัญ การนั่งสมาธิยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำลายความจำ เมื่อเราเครียดน้อยลง ความจำก็ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องพยายามจำอะไรแบบฝืนๆให้เหนื่อยใจ อีกอย่าง คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ มักจะมีทักษะการเรียนรู้ที่ดีขึ้นด้วย เพราะสมองปลอดโปร่ง จำอะไรก็ง่าย เรียนอะไรใหม่ๆก็เข้าใจเร็ว ไม่ต้องอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกให้เสียเวลา เรียกว่า เป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับนักเรียน นักศึกษา หรือใครก็ตามที่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ สาม อารมณ์เย็นฉ่ำ ใครทำอะไรให้ก็ไม่วีนใส่ การนั่งสมาธิเป็นเหมือนยาวิเศษอย่างหนึ่ง ที่ช่วยควบคุมอารมณ์ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพว่า ในหัวเรามีปุ่มควบคุมอารมณ์ การนั่งสมาธิก็เหมือนการฝึกกดปุ่มนั้นให้ชำนาญ จนสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีในทุกสถานการณ์ คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ จะรู้สึกได้ว่า ตัวเองใจเย็นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวลาเจอเรื่องกวนใจ แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมาทันที ก็จะสามารถหยุดคิด และตอบสนองอย่างมีสติมากขึ้น เช่น ถ้าเพื่อนร่วมงานพูดจาไม่ดีใส่ แทนที่จะโวยวายกลับไปทันที ก็อาจจะหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆพูดคุยกันอย่างใจเย็น นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกยังไง ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น และควรจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไร เช่น ถ้ารู้สึกหงุดหงิด ก็อาจจะรู้ว่าเพราะเราพักผ่อนไม่พอ แทนที่จะไประบายอารมณ์ใส่คนอื่น ก็อาจจะเลือกที่จะไปนอนพักสักงีบแทน ทำให้มองโลกในแง่ดีขึ้น เวลาเจอปัญหา แทนที่จะคิดว่า แย่แล้ว ทำไมต้องเกิดกับฉันด้วย ก็จะเปลี่ยนเป็น โอเค นี่คือความท้าทาย เราจะหาทางแก้ไขได้ ทำให้ชีวิตโดยรวมมีความสุขมากขึ้น ที่สำคัญ การนั่งสมาธิช่วยให้เราเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ ว่าทุกคนก็มีความทุกข์ มีปัญหา มีความกลัวเหมือนเหมือนกันหมด ทำให้เราใจเย็นและให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น แม้แต่คนที่เคยทำให้เราโกรธ เราก็อาจจะเริ่มรู้สึกสงสาร และอยากช่วยเหลือซะด้วยซ้ำ นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น ไม่หวั่นไหวง่ายๆกับสิ่งรอบตัว เช่น ถ้ามีคนมาวิจารณ์เรา แทนที่จะเสียใจหรือโกรธ เราก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ และมองว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่ง ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณค่าของเราจริงๆ คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ มักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก เพราะเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่เอาแต่ใจ รับฟังคนอื่นมากขึ้น และมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน โดยสรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนการฝึก ให้เรามีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ ที่แข็งแกร่ง ทำให้เราสามารถรับมือ กับความท้าทายในชีวิตได้อย่างใจเย็นและมีสติ ส่งผลให้ชีวิตโดยรวม มีความสุขและสงบมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สี่ นอนหลับสบาย ไม่ต้องนับแกะ การนั่งสมาธิเป็นเหมือนยานอนหลับธรรมชาติ ที่ไม่มีผลข้างเคียง ช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นแบบเห็นผลชัดเจน ลองนึกภาพว่า สมองเราเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ ที่ต้องปิดและรีสตาร์ททุกวัน การนั่งสมาธิช่วยให้กระบวนการปิดเครื่องนี้ทำงานได้ดีขึ้นมาก คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ มักจะรู้สึกว่า ตัวเองนอนหลับง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาด แทนที่จะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ พอถึงเวลานอนก็จะรู้สึกง่วงเป็นธรรมชาติ พอหัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ยเลย ไม่ต้องพึ่งพาวิธีนับแกะ ฟังเพลงกล่อม หรือฟังนิทานจนง่วงแล้วค่อยหลับ นอกจากจะหลับง่ายแล้ว คุณภาพการนอนก็ดีขึ้นด้วย คนที่นั่งสมาธิมักจะหลับลึกและหลับยาว ไม่ค่อยฝันร้าย ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก หรือถ้าตื่นมาเข้าห้องน้ำ ก็กลับมานอนต่อได้ง่าย ไม่ต้องนอนมองเพดานรอให้ง่วงอีกรอบ ที่สำคัญ พอตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า เหมือนได้ชาร์จแบตเต็มที่ ไม่มีอาการงัวเงีย หรือรู้สึกอยากนอนต่อ พร้อมที่จะเริ่มวันใหม่อย่างมีพลัง ซึ่งต่างจากคนที่นอนไม่หลับ ที่มักจะตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง เหมือนซอมบี้ การนั่งสมาธิยังช่วยลดปัญหานอนกรน และภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ด้วย เพราะช่วยให้ระบบประสาท และกล้ามเนื้อผ่อนคลาย ทำให้หายใจได้สะดวกขึ้นขณะนอนหลับ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณนอนหลับสบายขึ้น แต่ยังช่วยให้คนที่นอนข้างๆคุณ ได้นอนหลับสบายขึ้นด้วย สำหรับคนที่ทำงานเป็นกะ หรือต้องเดินทางข้ามเขตเวลาบ่อยๆ การนั่งสมาธิยังช่วยให้ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง ของเวลานอนได้ง่ายขึ้น และช่วยให้นาฬิกาชีวภาพ ในร่างกายปรับตัวได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยลดความฝันร้าย หรือฝันวุ่นวายได้ด้วย เพราะช่วยให้จิตใจสงบ ไม่วิตกกังวล ทำให้ช่วงเวลากลางคืน เป็นช่วงแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องมาเครียดกับฝันประหลาดประหลาด สุดท้าย การนั่งสมาธิยังช่วยลดการพึ่งพายานอนหลับได้ด้วย หลายคนที่เคยต้องกินยานอนหลับเป็นประจำ พอเริ่มนั่งสมาธิ ก็พบว่าสามารถลดปริมาณยาลงได้ ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพในระยะยาว โดยสรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนยาวิเศษ ที่ช่วยยกระดับคุณภาพการนอนของคุณ ได้แบบครบวงจร ตั้งแต่ช่วยให้หลับง่าย หลับลึก ไม่ฝันร้าย จนถึงตื่นมาอย่างสดชื่นอีก ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตใจในระยะยาวอย่างมหาศาล ห้า สุขภาพแจ่มใส ห่างไกลโรคภัย การนั่งสมาธิไม่ใช่แค่ดีต่อจิตใจ แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายแบบองค์รวมด้วย เหมือนเป็นยาอายุวัฒนะที่ไม่ต้องกิน แค่นั่งเฉยๆก็ได้ประโยชน์มากมาย ประการแรก การนั่งสมาธิช่วยลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความเครียดนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุของโรคภัยมากมาย เมื่อเราเครียดน้อยลง ระบบภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้น ทำให้ร่างกายต้านทานโรคได้ดีขึ้น ไม่เจ็บป่วยบ่อยๆ แม้จะอยู่ในฤดูหวัดก็ไม่ค่อยติดเชื้อง่ายๆ นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย หลายคนที่มีปัญหาความดันสูง พบว่าหลังจากนั่งสมาธิเป็นประจำ ความดันก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งการที่ความดันลดลงนี้ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และหลอดเลือดได้มาก การนั่งสมาธิยังช่วยให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน และโรคอ้วน บางคนพบว่าหลังจากนั่งสมาธิเป็นประจำ น้ำหนักลดลงโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร หรือออกกำลังกายหนักๆเลย ที่น่าสนใจคือ การนั่งสมาธิยังช่วยบรรเทาอาการปวดเรื้อรังได้ด้วย หลายคนที่มีปัญหาปวดหลัง ปวดข้อ หรือปวดศีรษะไมเกรน พบว่าอาการดีขึ้นหลังจากนั่งสมาธิเป็นประจำ นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ต่อโรคภูมิแพ้และโรคผิวหนังบางชนิด เช่นโรคสะเก็ดเงิน ผู้ป่วยหลายคนรายงานว่า อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเริ่มนั่งสมาธิเป็นประจำ สำหรับผู้หญิง การนั่งสมาธิเป็นประจำ ยังช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ด้วย หลายคนพบว่าอาการปวดท้องน้อยลง ประจำเดือนมาเป็นปกติมากขึ้น และอารมณ์แปรปรวนน้อยลง ในช่วงวันนั้นของเดือน ที่สำคัญ การนั่งสมาธิยังช่วยชะลอความแก่ได้ด้วย มีงานวิจัยพบว่า คนที่นั่งสมาธิเป็นประจำ มีเทโลเมียร์ส่วนปลายของโครโมโซม ที่ยาวกว่าคนทั่วไป ซึ่งบ่งบอกถึงอายุขัยที่ยืนยาวกว่า และมีความเสี่ยงต่อโรค ที่เกี่ยวกับความชราน้อยกว่า สุดท้าย การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรามีสติในการดูแลสุขภาพมากขึ้น เช่น เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวทั้งนั้น สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือน ยาวิเศษ ที่ช่วยดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งกายและใจ โดยไม่มีผลข้างเคียง และไม่ต้องเสียเงินซื้อ แค่ลงทุนด้วยเวลาและความตั้งใจเล็กน้อย ก็ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากมายแล้ว หก ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้น การนั่งสมาธิไม่ได้ส่งผลดีแค่กับตัวเราเอง แต่ยังช่วยยกระดับความสัมพันธ์ กับคนรอบข้างได้อย่างน่าทึ่งด้วย เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่น ที่ช่วยให้การอยู่ร่วมกับคนอื่นราบรื่นขึ้น สิ่งแรก การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีสติ และควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ทำให้เวลาเกิดความขัดแย้งกับใคร เราไม่โวยวายหรือระเบิดอารมณ์ใส่เขาทันที แต่สามารถหยุดคิด และตอบสนองอย่างมีเหตุผลมากขึ้น เช่น ถ้าแฟนทำอะไรไม่ถูกใจ แทนที่จะทะเลาะกันใหญ่โต ก็อาจจะนั่งลงคุยกันดีๆ ทำความเข้าใจกัน นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยพัฒนาทักษะการฟังของเราด้วย ทำให้เราเป็นคนรับฟังที่ดีขึ้น ไม่ด่วนตัดสินหรือขัดจังหวะคนอื่น แต่ตั้งใจฟังเขาอย่างลึกซึ้ง เข้าใจความรู้สึก และมุมมองของเขามากขึ้น ซึ่งช่วยลดความเข้าใจผิด และข้อขัดแย้งได้มาก การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทำให้เราเข้าใจว่าทุกคนก็มีปัญหา มีความเครียด มีอารมณ์ความรู้สึก มีความกลัวเหมือนเหมือนกัน ทำให้เราใจเย็นและให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น แม้แต่คนที่เคยทำให้เราโกรธ เราก็อาจจะเริ่มรู้สึกเฉยๆ ไม่ได้คิดโกรธแค้นอะไรเขา ที่น่าสนใจคือ การนั่งสมาธิช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต และในความสัมพันธ์ ทำให้เราสามารถสื่อสารความต้องการของเราได้ชัดเจนขึ้น ไม่ต้องคาดหวังให้คนอื่นเดาใจเรา ซึ่งช่วยลดความผิดหวัง และความน้อยใจลงได้มาก นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น ไม่หวั่นไหวง่ายๆ กับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น ทำให้เราไม่ต้องพึ่งพา การยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป สามารถรักษาขอบเขตของตัวเองได้ดี ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มความกตัญญู และความซาบซึ้งในสิ่งที่เรามี ทำให้เราเห็นคุณค่าของคนรอบข้างมากขึ้น ไม่มองข้ามความดีของเขา แต่รู้จักชื่นชมและขอบคุณบ่อยๆ ซึ่งช่วยเติมความอบอุ่นให้กับความสัมพันธ์ สำหรับคู่รัก การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มความใกล้ชิด และความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ ทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่วอกแวกหรือกังวลกับเรื่องอื่น เวลาอยู่กับคนรัก ช่วยให้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมีความหมายมากขึ้น สุดท้าย การนั่งสมาธิช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ยึดติดกับความขัดแย้งในอดีต หรือความคาดหวังในอนาคต แต่สามารถอยู่กับปัจจุบัน และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ ในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนยาวิเศษ ที่ช่วยยกระดับคุณภาพ ความสัมพันธ์ของเราในทุกมิติ ทำให้เราเป็นเพื่อน คู่รัก ลูก พ่อแม่ หรือเพื่อนร่วมงานที่ดีขึ้น ส่งผลให้ชีวิตโดยรวม มีความสุขและสมดุลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เจ็ด ความคิดสร้างสรรค์พุ่งกระฉูด ไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นเพียบ การนั่งสมาธิไม่ได้แค่ทำให้จิตใจสงบ แต่ยังช่วยปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์อย่างมหาศาล เหมือนเปิดก๊อกน้ำให้ไอเดียใหม่ๆ ไหลทะลักออกมาไม่หยุด สิ่งแรก การนั่งสมาธิช่วยลดเสียงรบกวนในหัวของเรา ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านและความวิตกกังวลลดลง เปิดพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ได้เติบโต เปรียบเสมือนการเคลียร์พื้นที่บนโต๊ะทำงาน ทำให้มีที่ว่างสำหรับวางไอเดียใหม่ๆ นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยให้เราเชื่อมโยงความคิดต่างๆได้ดีขึ้น บางครั้งขณะที่จิตใจสงบ เราอาจจะเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันเลย นำไปสู่ไอเดียที่แหวกแนว และสร้างสรรค์ เช่นสตีฟ จ็อบส์ที่ได้แรงบันดาลใจ ในการออกแบบฟอนต์สวยๆให้แม็ก จากการเรียนคัดลายมือ การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางความคิด ทำให้เรามองปัญหาได้หลายมุม ไม่ติดกับกรอบความคิดเดิมๆ สามารถคิดนอกกรอบได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ ที่น่าสนใจคือ การนั่งสมาธิ ช่วยให้เราเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น ทำให้เราสามารถดึงเอาความคิด และไอเดียที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ ออกมาใช้ได้ บ่อยครั้ง ที่ไอเดียเจ๋งๆผุดขึ้นมาระหว่างนั่งสมาธิ หรือหลังจากนั่งสมาธิเสร็จใหม่ๆ นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยลดความกลัวความล้มเหลว ทำให้เรากล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ ไม่กลัวที่จะผิดพลาด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในกระบวนการคิดสร้างสรรค์ เพราะไอเดียที่ยิ่งใหญ่ มักเกิดจากการลองผิดลองถูกหลายครั้ง การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มสมาธิจดจ่อ ทำให้เราสามารถโฟกัสกับงานสร้างสรรค์ได้นานขึ้น ไม่วอกแวกง่าย ซึ่งช่วยให้เราสามารถพัฒนาไอเดียจากจุดเริ่มต้น ที่อาจจะดูธรรมดา ไปสู่ไอเดียที่สมบูรณ์และน่าทึ่งได้ สำหรับคนที่ทำงานเป็นทีม การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มทักษะการรับฟัง และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทำให้การระดมสมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถต่อยอดไอเดียของเพื่อนร่วมทีมได้ดี นำไปสู่ผลงานสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยม สุดท้าย การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความอดทน และไม่ย่อท้อง่ายๆ ซึ่งสำคัญมากในกระบวนการสร้างสรรค์ผลงาน เพราะบ่อยครั้งที่ไอเดียเจ๋งๆ ต้องใช้เวลาบ่มเพาะนาน ไม่ได้ผุดขึ้นมาในทันที สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนเครื่องมือลับ ที่ช่วยปลดล็อกศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์ของเรา ทำให้เราสามารถผลิตไอเดียและผลงานที่แหวกแนว น่าสนใจ และมีคุณค่าได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน นักเขียน นักออกแบบ หรือคนทำงานทั่วไป การนั่งสมาธิก็สามารถช่วยยกระดับงานของคุณได้อย่างน่าทึ่ง แปด การเรียนรู้พุ่งทะยาน สมองซึมซับความรู้ใหม่ได้ไวกว่าเดิม การนั่งสมาธิไม่ใช่แค่ทำให้จิตใจสงบ แต่ยังช่วยบูสต์ความสามารถในการเรียนรู้ของเรา ให้พุ่งทะยานแบบไม่น่าเชื่อ เปรียบเสมือนการอัปเกรดสมอง ให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม การนั่งสมาธิช่วยเพิ่มสมาธิจดจ่อ ทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่กำลังเรียนรู้ได้ดีขึ้น ไม่วอกแวกง่าย เช่นถ้าเรากำลังอ่านหนังสือ เราจะสามารถจดจ่ออยู่กับเนื้อหาได้นานขึ้น ไม่ต้องอ่านซ้ำหลายรอบ เพราะคิดเรื่องอื่นไปด้วยขณะอ่าน นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยจัดระเบียบสมอง ทำให้เราจดจำข้อมูลใหม่ๆได้ดีขึ้น และสามารถเรียกใช้ความรู้ที่เคยเรียนมาได้ง่ายขึ้น เปรียบเสมือนการจัดระเบียบห้องสมุดในสมอง ทำให้หยิบหนังสือเล่มที่ต้องการได้ไวขึ้น นอกจากนี้ การนั่งสมาธิยังช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ทำให้เราสามารถเข้าใจแนวคิดที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างความรู้ต่างๆได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การนั่งสมาธิช่วยเพิ่มแรงจูงใจ และความอดทนในการเรียนรู้ ทำให้เราไม่ย่อท้อง่ายๆ เมื่อเจอเนื้อหาที่ยาก แต่มีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะความท้าทาย ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ สำหรับการเรียนภาษาใหม่ การนั่งสมาธิช่วยเพิ่มความไว ในการรับรู้เสียงและความหมาย ทำให้เราสามารถจับความแตกต่างของเสียง และไวยากรณ์ได้ดีขึ้น ส่งผลให้เรียนภาษาได้เร็วขึ้น สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนซูเปอร์ฟู้ดสำหรับสมอง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ในทุกมิติ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน นักศึกษา คนทุกกลุ่มสามารถทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถช่วยให้คุณก้าวหน้าในการเรียนรู้ได้อย่างก้าวกระโดด เก้า ความมั่นใจในตัวเองพุ่งปรี๊ด รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การนั่งสมาธิไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาจิตใจและสมอง แต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองอย่างมหาศาล เหมือนได้ยาวิเศษที่ช่วยให้เรารู้สึกเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง สิ่งแรก การนั่งสมาธิช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองชัดเจน แต่ไม่ได้รู้สึกแย่กับจุดอ่อน กลับมองมันเป็นโอกาสในการพัฒนา ทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะรู้ว่าเรามีดีอะไร และรู้ว่าต้องปรับปรุงอะไร การนั่งสมาธิช่วยลดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวของเราลง คนเราส่วนใหญ่ มักมีเสียงในหัวที่คอยตำหนิตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่การนั่งสมาธิช่วยให้เราตระหนักว่า เสียงเหล่านั้นไม่ใช่ความจริง เป็นแค่ความคิดที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ทำให้เราไม่หลงเชื่อมันมากเกินไป ส่งผลให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้น การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีสติอยู่กับตัวเองในตอนนี้มากขึ้น ไม่วิตกกังวลกับอนาคต หรือเสียใจกับอดีตมากเกินไป ทำให้เรามีพลังในการจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เกิดความรู้สึกว่า เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของความมั่นใจ ที่น่าสนใจคือ การนั่งสมาธิช่วยให้เรายอมรับตัวเองได้มากขึ้น เราเริ่มเห็นว่าทุกคนก็มีข้อดีข้อเสีย ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทำให้เราไม่พยายามเป็นคนอื่น หรือทำตามความคาดหวังของสังคมมากเกินไป แต่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น การนั่งสมาธิช่วยเพิ่มความสามารถในการจัดการกับความกดดันได้ดีขึ้น ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าสามารถรับมือกับสถานการณ์ยากๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการพรีเซนต์งานสำคัญ การสัมภาษณ์งาน หรือการเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง การนั่งสมาธิช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น ทำให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราควรต้องการ ทำให้เรากล้าที่จะตัดสินใจ และทำตามเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการแสดงออก การนั่งสมาธิช่วยให้เรากล้าพูด กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เพราะเราเริ่มเห็นคุณค่าในความคิดของตัวเอง และไม่กลัวการถูกตัดสินจากคนอื่นมากเกินไป การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความสุข และพอใจในตัวเองมากขึ้น เราไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป แต่สามารถมีความสุขได้จากภายใน ซึ่งเป็นหลักฐานของความมั่นใจที่แท้จริง สุดท้าย การนั่งสมาธิช่วยให้เรามองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ทำให้เรากล้าที่จะฝันใหญ่ และลงมือทำตามความฝันนั้น โดยไม่กลัวความล้มเหลวมากเกินไป สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนเวทมนต์ที่ช่วยเสกให้เรากลายเป็นเวอร์ชั่นที่มั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ กล้าที่จะเป็นตัวเอง และมีความสุขกับการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง สิบ ชีวิตสมดุล มีความสุขแบบยั่งยืน การนั่งสมาธิไม่ใช่แค่เทคนิคที่ช่วยพัฒนาด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นเหมือนกุญแจวิเศษ ที่ไขประตูสู่ชีวิตที่สมดุลและมีความสุขอย่างยั่งยืน ลองนึกภาพว่า ชีวิตเราเป็นเหมือนจาน ที่ต้องหมุนหลายๆอัน การนั่งสมาธิช่วยให้เราหมุนจานทุกใบได้อย่างสมดุล ไม่มีจานไหนตกหล่น การนั่งสมาธิช่วยให้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น รู้ว่าอะไรควรทำก่อน อะไรควรทำทีหลัง ไม่วุ่นวายไปหมด เช่น รู้จักแบ่งเวลาให้กับงาน ครอบครัว และตัวเองอย่างเหมาะสม การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือร้าย ก็ไม่ดีใจหรือเสียใจจนเกินเหตุ ทำให้ชีวิตไม่ขึ้นขึ้นลงลง เหมือนรถไฟเหาะ แต่มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้น การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน เพราะเราใจเย็นขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และสื่อสารได้ดีขึ้น ทำให้บรรยากาศโดยรวมในชีวิตดีขึ้น ไม่มีความขัดแย้งรุนแรง การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความสุขจากภายใน ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากเกินไป เช่น ไม่ต้องซื้อของแพงๆ หรือไปเที่ยวตลอดเวลาถึงจะมีความสุข แต่สามารถมีความสุขได้แม้อยู่เฉยๆ ทำให้ความสุขของเรายั่งยืน และไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้น ทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่เหนื่อยล้าหรือท้อแท้ง่ายๆ สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นงาน การเรียน หรืองานอดิเรก การนั่งสมาธิยังช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นต่อชีวิต เห็นภาพรวมมากกว่าจะจมอยู่กับรายละเอียดปลีกย่อย ทำให้เราไม่เครียดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเกินไป แต่สามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตได้ สำหรับเรื่องการงาน การนั่งสมาธิช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทุ่มเทกับงานจนลืมใช้ชีวิตด้านอื่นๆ สามารถรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวได้ดี การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความเมตตา ต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ทำให้เราไม่กดดันตัวเองมากเกินไป และไม่ตัดสินคนอื่นรุนแรงเกินไป ส่งผลให้บรรยากาศโดยรวมในชีวิต อบอุ่นและผ่อนคลายมากขึ้น การนั่งสมาธิช่วยให้เรามีความหวัง และมองโลกในแง่ดีมากขึ้น แม้จะเจอปัญหาหรืออุปสรรค เราก็ยังเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ และมีกำลังใจในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิต สรุป การนั่งสมาธิเป็นเหมือนสูตรลับ ที่ช่วยให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล และมีความสุขอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นความสุขที่มาจากภายใน ที่อยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าจะเจออะไรในชีวิตก็ตาม สุดท้าย ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสดใหม่ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ